ร่วมถกร่วมซักโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงที่สองนะครับ
จ้ะ
จะมาถกกันด้วยเรื่องของวิกฤตพยาบาลอาจารย์ฮะ
เป็นยังไงคุณกนกคะ
วิกฤตพยาบาลผมก็เพิ่งทราบนะจากทางด้านของท่านผู้อำนวยการสำนักการพยาบาลนะครับคุณกาญจนาจันไทย
ค่ะ
ท่านสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับผอ.กาญจนาบอกว่าที่ผ่านมานะฮะพยาบาลส่วนใหญ่ที่ลาออกจากโรงพยาบาลภาครัฐมักเป็นพยาบาลที่เพิ่งจบใหม่ๆและลาออกเพื่อไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนนะฮะเป็นพยาบาลที่เพิ่งจบใหม่ๆนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่เอกชนตามที่เราทราบกันเนื่องจากรายได้และก็ปัจจัยของแต่ละบุคคลนะครับแต่ล่าสุดนั้นผอ.บอกว่ามีพยาบาลจำนวนหนึ่งได้ยื่นความจำนงขอลาออกมากขึ้นโดยกลุ่มนี้กลับเป็นพยาบาลกลุ่มชำนาญการซึ่งมีอายุมากกว่าห้าสิบปียื่นขอลาออกด้วยเนื่องจากมองว่าไม่มีความก้าวหน้าในวิชาชีพและพบว่ากลุ่มนี้มีการลาออกร้อยละเก้าสิบสอง ก็แสดงว่าตอนนี้วิกฤตพยาบาลก็คือว่าพยาบาลเกิดสมองไหลออกจากภาครัฐไปอยู่กับเอกชนและ นอกจากเคยเกิดขึ้นจากพยาบาลอายุน้อยๆหรือเพิ่งจบใหม่ๆแล้วตอนนี้เกิดกันหมดเลยนะ
ออกกันเยอะมากใช่ไหมคะ
ออกกันเยอะมากนะจากการสอบถามพยาบาลกลุ่มชำนาญการส่วนใหญ่ลาออกไปก็เปลี่ยนอาชีพอื่นก็มีนะฮะกลับบ้านเกิดก็มีสาเหตุของการลาออกนั้นก็มีจากปัญหาความก้าวหน้าในวิชาชีพเนี่ยน้อยมากจากเดิมเป็นพยาบาลชำนาญการการจะขึ้นตำแหน่งเป็นพยาบาลชำนาญพิเศษนั้นจะมีโอกาสอยู่ที่อัตราส่วน สี่สิบ คนต่อ หนึ่งแสน คนเท่านั้นถ้าคิดเป็นร้อยละก็ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ไม่มีเลยแหละการเป็นพยาบาลเนี่ยมันเครียดนะคะต้องอยู่กับสิ่งซึ่งมันไม่ได้สวยๆงามๆแล้วก็โอดโอยโอดครวญแล้วก็เห็นการพลัดพรากจากไปต่อหน้าต่อตาเห็นเลือดเห็นอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเรียกว่าโลกไม่สดใสค่ะแต่พวกเราไม่มีหมอไม่มีพยาบาลเราอยู่ไม่ได้นะคะ
ทุกวันทุกวัน ใช่
เรียนคิดว่าพวกเขาคือบุคคลพิเศษค่ะเรียนถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความจำเป็นกับชีวิตของเพื่อนร่วมชาติ
และอาจารย์เห็นไหมบางทีนะ
ควรให้เงินเขาดีกว่านี้
ใช่และอาจารย์เห็นไหมบางทีญาติคนไข้เนี่ยมักจะไปลงกับพยาบาล เห็นไหม
ใช่
ญาติคนไข้บางทีแบบ
ของฉันอะไม่อยากจะเล่ามีคนเขาท้องอะแล้วเขาก็จะคลอดลูกเขาไปร้องโอ๊ยโอ๊ยเจ็บปะหมอเจ็บปะพยาบาลเขาบอกว่าไงรู้ไหมร้องทำไมคนที่เวลาทำยังไม่เห็นร้องอย่างนี้เลย
<laughs> อ๋อเลย
อ๋อเขาพูดแบบนี้คือบางทีอ่ะพยาบาลเขาก็พูดอะไรตรงๆเขาไม่อ้อมค้อมคุณกนกคะพยาบาลเมื่อทำงานถึงจุดจุดหนึ่งขั้นมันตันนะคะ
แล้ว อ่า
พยาบาลเลื่อนขั้นเป็นหมอได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ฮะ
ก็มันก็ตันอยู่กับแค่แค่พยาบาลพยาบาลเขามีนายพลพยาบาลไหมคะ
ใช่ฮะ ไม่มีฮะก็แค่นั้นนะฮะ
อ๋อ ถูกต้องค่ะ
เนี่ยพยาบาลชำนาญพิเศษนะฮะสุด
โรงพยาบาลเอกชนที่สร้างขึ้นมาใหม่เป็นดอกเห็ดเขาก็เลยต้องการพยาบาลชำนาญการพิเศษพวกนี้ไปทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพยาบาลรุ่นใหม่ที่จบขึ้นมาเพราะฉะนั้นเขาคว้าไปเลยค่ะอัตราเงินเดือนเขาจ่ายให้เลยค่ะ
อืม อืมอืม เต็มที่
ทบเท่าคูณสองเขาก็ซื้อตัวกันและยิ่งไปจากโรงพยาบาลดังๆนะโรงพยาบาลรัฐที่ดังๆน่าเชื่อถือเขายิ่งเอาไปใหญ่เลยส่วนพยาบาลสาวๆอ้อๆจบใหม่ๆพวกเนี้ยเขาก็เข้ามาทำงานตามโรงพยาบาลรัฐบาลเพื่อมีโปรไฟล์ว่าเดียนเคยผ่านโรงพยาบาลหลวงอะค่ะ
เออ เออ อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมคะและอีกอย่างหนึ่งบางคนอะก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปเรียนเป็นพยาบาลเพื่อจะออกมาประกอบวิชาชีพกนกรู้เปล่า
เออ
บางคนเรียนพยาบาลไม่อยากมีผัวหมอก็มีเหมือนกัน เพราะว่าเรียนมาก็ใกล้ชิดหมอไง
โอเคอันนั้นก็ค่อยๆวิเคราะห์กันไป
ค่ะ
<laughs> อันนั้นก็อันนั้นคงจะเป็นส่วนน้อยนะอาจารย์
ก็ต้องมีบ้างใช่ไหมคะ
นะแต่ผมเคยเคยได้ยินมาว่าเรียนพยาบาลแล้วลาออกมาเปิดอะไรอ่ะเป็นเป็นบ้านที่ดูแลผู้สูงอายุก็มี
ใช่ซึ่งตรงนี้
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้มากขึ้น
รายได้ดีกว่าเยอะเพราะว่าเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่เขาเรียกอะไรนะประชาคมเอ้ยเขาเรียกอะไรยุคสมัยของคนสวเอ้ย
ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไร
ตบปาก ชอชอ
ผู้ชชช
อ่าช่ำชองเชี่ยวชาช่ำชองชีวิต
ช่ำชองชีวิต
อ่าเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะมีมากขึ้นคุณกนกคะเดี๋ยวเราก็ไม่มีปัญญาดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอาไปฝากไว้ไปรับเช้าเย็นกลับบ้างหรือเอาไปอาทิตย์หนึ่งไปดูทีหนึ่งบ้าง
นะฮะ อ่า อืม
อย่างนี้เขารายได้ดีกว่าการที่เขามากินเงินเดือนพยาบาลค่ะ
แล้วผมฟังฟังท่านผอ.พูดแล้วเนี่ยก็นึกถึงพยาบาลที่อยู่ตามโรงพยาบาลรัฐจำนวนคนไข้โรงพยาบาลรัฐอาจารย์ก็เห็นนะเทียบกับจำนวนคนไข้กับโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยคือบรรยากาศมันมันแตกต่างกันมาก
ค่ะ เยอะมาก แล้วพยาบาลก็ต้องพบเป็นด่านแรกก่อนจะถึงหมอ
ด่านแรก อืม
รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็พยาบาลก่อนมนุษย์เหมือนกันนะคะคุณกนกเดียนเห็นใจค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยบรรดาคนไข้หรือว่าญาติคนไข้ทั้งหลายเนี่ยบางทีพยาบาลอาจจะเครียดถึงจุดหนึ่งเนี่ยเเธออาจจะพูดอะไรที่ไม่เข้าหูเราเนี่ยก็จะเย็นๆนะผมว่านะ
เรียนคิดว่าควรมีการส่งเสริมให้มีวิชาชีพพยาบาลมีคนสนใจเข้าเรียนมากขึ้น
เราขาดหมอเราขาดพยาบาลไม่ได้นะเรายังไงก็ต้องมีพยาบาล
ใช่ค่ะแต่อาชีพพยาบาลพอมันขาดแคลนแล้วมันไม่พอมันดูได้ชัดเลยนะคะเช้าขึ้นมาคุณพยาบาลมาตาหูหลีแล้วเดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋เมื่อคืนเข้ากะไปดูแลคนป่วยโรงพยาบาลเอกชน
นะฮะทุกคน อืม อื
บางทีควงสามวันติดเลยนะคะ
ม อ๋อนี่รับจ็อบ
เจ็ดสิบสองชั่วโมงอย่างเงี้ยโอ้ตายแล้วคว้าได้ฉีดยาคงจะจิ้มผิดจิ้มถูกกันละค่ะ
โอ้ เอ้ย
เดียนคิดอย่างนี้เพราะว่าทำยังไงได้ล่ะคะรายได้
อืมอืมอืม
ความจำเป็นของแต่ละครอบครัวมีไม่เหมือนกันเดียนมีความรู้สึกนะคะให้เงินเดือนและให้รายได้พยาบาลเขาดีขึ้นเถอะค่ะเขาจะได้มีโอกาสพักผ่อนคลายจากความเครียดในหน้าที่การงาน
อื ม อืม ใช่ เห็นใจมากนะฮะก็หวังว่าคงจะคลี่คลายปัญหานี้ได้นะครับ
ค่ะ ให้เงินเขาเยอะๆเถอะนะกนกเนาะ
อ่านี่นะครับ
ใช่
อาจารย์ชีวิตครั้งหนึ่งอาจารย์เคยอยากเป็นพยาบาลไหม
เคยฉันอยากเป็นมากเลย
ถามจริงนี่ผมถาม
จริงๆเพราะมีความรู้สึกว่า
ผมถามไปอย่างนั้นนะนะ
ไม่ฉันมีความรู้สึกว่าฉันอยากช่วยเหลือผู้คนไงแต่บังเอิญฉันน่ะโง่สมองไม่ดี เรียนมัธยมเรียนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จุดศูนย์สอง เขาดันฉันออกมาจากโรงเรียนแล้วจะไปเป็นพยาบาลได้ไงก็ต้องเอาคะแนนดีๆเรียนเก่งๆเข้าใจหรือเปล่า
โอ้นี่ผ่านมาครึ่งเนี่ยคือจุดศูนย์สองเนี่ยนะ
ก็ยังได้สวยขนาดนี้
คนนี้เหรอผมไม่น่าเชื่อนะคนนี้เหรอฮะที่เรียนมา
ไม่เห็นแคร์การศึกษาความฉลาดของมนุษย์ความสำเร็จของชีวิตไม่ได้วัดตรงเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่อาจารย์เป็นคนเรียนเก่งผมว่าอาจารย์ต้องไปใช้เวลาไปทำอย่างอื่นใช่ไหมถามจริงอาจารย์โดดเรียนไปทำอะไร
มันก็เรื่องของฉันลืมแล้วนะในอดีตอะ
ผมไม่เชื่อหรอกอาจารย์เรียนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยเนี่ย
ห้าสิบจุดศูนย์สองเองจบอะ
ทั้งนั้นที่อาจารย์เป็นคนเรียนเก่งแต่อาจารย์จะต้องไปไปอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งแน่
ฉันอาจจะเก่งอย่างอื่นด้วยก็ได้
ๆนั่นไงออกนอกกรอบ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวกลับมาฟังคำถามจากท่านผู้ชมครับเชิญครับ
ค่ะแหมได้ทีนะคะ
อะไรวะเกิน ห้าสิบจุดศูนย์สอง
ได้สิบจริงๆค่ะสกัดก่อนทันทีเลยพอฉันนั่งลงไปเสร็จปุ๊บไม่ต้องนินทาไม่ต้องเมาส์ใครเมาส์อะไรที่เกี่ยวกับตัวฉันมีเจ็บปกติ
อันนี้เขาเรียกขู่
<laughs>